สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poppy ไอทีบ้านบ้านครับผม วันนี้เรานะครับมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด BlueStacks นะครับ เนาะโปรแกรมจำลองมือถือนะครับ ที่เราเอาเข้าเอา KineMaster หรือว่าเอาเกมไม่เอาเอาพวกเกมเนาะมานะครับคือเอาพวกเกมสมมติว่า stream เกมหรือว่าเล่นเกมผ่านคอมพิวเตอร์ จากเล่นเกมมือถือเนาะใช่ไหมฮะแต่เราก็อยากจะ จำลองมือถือนะฮะผ่านคอมพิวเตอร์นะครับควรทำยังไง KineMaster นะครับ KineMaster เนี่ยนะครับต้องจำลองมือถือเท่านั้นเนาะที่จะสามารถดาวน์โหลด KineMaster นะครับได้นะฮะ ก็วิธีนะฮะควรทำยังไงนะครับผมก็ มาดูกันนะฮะเห็นไหมทุกท่านเห็นไหมฮะว่ามี KineMaster อยู่ นะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ KineMaster ไอ้ KineMaster อยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เอาลิงก์เอาเดี๋ยวผมเอาลิงก์ให้ในใต้คลิปดีกว่านะครับ หรือว่าทุกท่านจะ search หาก็ได้นะครับ BlueStacks นะฮะอ่ะนะครับมันจะมี เวอร์ชันนะครับสิบกับเวอร์ชันห้า นะครับอ่ะเราก็คลิกเข้าไปนะผมเอาเวอร์ชันห้ากดสีเขียวเข้าไปหนึ่งครั้ง เขาก็จะถามหา ว่าเราโหลดที่ไหนเราจะโหลดที่ไหน นะครับจะเอาโหลดไว้ที่ตรงเอ่อ ได้ E หรือได้ D ได้ D นะครับก็ได้ หรือไว้ที่อะไรนะ เดสก์ท็อป ก็ได้ แล้วก็กดตกลง เดี๋ยวผมจะเอาไปหน้าดาวน์โหลดดีกว่าเนาะนะครับเพราะคนใดดีไอไอ ไออยู่นะหน้าเดสก์ท็อปไอเดสก์ท็อปนี่ก็ได้ดาวน์โหลดแล้วนะฮะคลิกไป save อ่าทีนี้ก็มันจะเป็นรูปดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ คือผมได้ดาวน์โหลดแล้วไหม ลืมไปนะผมไม่ดูพี่คนอื่นได้ทำวิธี วิธีทำเนาะผมก็ อ่าโอเคนะครับ เราก็ กดนะครับ อ่ากดไฟล์ตรงนี้ดับเบิลคลิกสองครั้งปึ๊บปึ๊บนี่ฮะก็ใช้งานนะครับนี่นะครับถ้าเป็นเอ่ออะไรนะถ้ามันจะบอกว่าเอ่อคุณต้องการติดตั้งนะครับอันนี้ใช่ไหมนะครับแต่ว่าลูกเกิลไม่เห็นเนาะเราก็กด yes ไปนะครับก็มันก็จะบูสต์นะครับก็คือการเริ่มต้นมันกำลังประมวลผลอะไรสักอย่างนะจากดูกันนี้ก็ไปดูคลิปคลิปได้นะผมก็ได้ติดตั้งแล้วไหมผมก็ลืมไปเนาะอ่ะนะครับกด no ไว้ก่อนเพราะว่าผมได้ติดตั้งแล้วนะฮะอ่ะ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank.
อ่ะเดี๋ยวอันนี้นี่ก่อนอ่ะกด yes ก็ได้ yes
Nothing works in my head.
yes นะฮะ
I'm moving so slow.
นี่มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับนี่เห็นไหมฮะกด yes แล้วเนี่ยเราก็นะครับเขาจะให้เรากดตรงนี้อ่ะในหน้านี้นะฮะแล้วก็ประมวลผลก็รอไปก่อนนะสักพักนะครับเนาะอันนี้ผมก็ติดตั้งแล้วนะครับ <laughs> ก็เป็นหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะมีให้เรา
And I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through.
โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปที่หน้า dashboard ของผมดีกว่า
I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back.
อ่ะไปหน้าเดสก์ท็อปผมเนาะคลิกอ่าเป็น BlueStacks นะฮะเมื่อทำการดาวน์โหลดทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับอ่านี่นะเป็นลืมไปนะผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะอ่ะนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับถ้าตอนที่ยังไม่ได้ใช้งานเริ่มอ่าถ้าใช้งานเริ่มแรกมันก็จะประมวลผลโหลดโหลดโหลดอยู่นะแล้วก็ไป Play Store คลิกถ้ายังไม่ล็อกอินนะครับก็ล็อกอินนะครับแล้วก็พิมพ์ KineMaster หรือว่าแอปตัดต่อพิมพ์เข้าไปตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เลย <laughs> ผมไม่ได้บอกรายละเอียดเท่าไหร่เพราะผมได้ติดตั้งแล้วไหมนะฮะติดได้ได้ติดตั้งแล้วก็เลยไม่ได้บอกนะฮะไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยนะครับก็ไปศึกษาด้วยตัวเองนะฮะก็เดี๋ยวลิงก์ก็โหลดตามนี้เลยครับผมเนาะโอเคนะครับถ้าทุกท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Poppy ไอ ที บ้านๆกันด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับภาษาอังกฤษ Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะอย่างแบบนี้อีกนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม